สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปค่ะ การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไปการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ10ใบ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกกันดีกว่าว่า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณได้ไพ่อะไรเนาะได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลานะคะ เป็นเดือนที่คุณตั้งอกตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ประสบผลสำเร็จ ตัวคุณมีการวางแผนนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ที่จะ ทำนะคะในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ตัวคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะทำอะไรนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ประคับประคองค่อยๆเดินนะคะ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่คุณคาดหวังนั้นประสบผลสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ ก็เป็นเดือนที่ดีค่ะ ที่จะเริ่มต้นในการทำสิ่งต่างๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานค่ะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรสำหรับคนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำอยู่ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ งานประจำที่ทำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ มีถามว่ามีอุปสรรคไหมมีอุปสรรคแน่นอนนะคะ คนที่ทำงานประจำอยู่ บางครั้งบางทีจะกลายเป็นตัวเราที่ทำอยู่คนเดียวนะคะ ทำอยู่คนเดียวต่อสู้อยู่คนเดียว บางครั้งบางทีทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม แต่ว่าตัวเราเหนื่อยมากที่สุดนะคะ แต่ตัวคุณเต็มใจที่จะทำนะคะเนาะคาดหวังแค่ว่า งานนั้นมันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่างานต่างๆที่จะเข้ามานะคะ ได้รับมอบหมายอย่างไร ตัวคุณก็พร้อมที่จะ ทำอย่างสุดความสามารถสุดหัวใจของคุณนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ กำลังมองหางานใหม่แม้แต่กระทั่งคนที่ตกงานอยู่หรือว่าคนที่ทำงานประจำแล้วมีความรู้สึกเบื่ออยากจะเปลี่ยนงานแล้วนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนาะ คนที่ทำงานประจำอยู่ก็ ล่อนเรซูเม่ไปก่อนนะคะเนาะค่อยๆหาดูไปก่อนนะคะถ้าหากว่าได้งานใหม่แล้วก็ค่อยลาออกจากงานเก่าสามารถทำที่เดิมได้นะคะไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่ตกงานหางานใหม่มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานใหม่หรือไม่นะคะในช่วงปลายเดือนนะคะไพ่หนึ่ง ไม้เท้าขอโทษค่ะไพ่หนึ่งดาบเข้ามาแบบนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่แต่ว่างานนั้นอาจจะเป็นงานที่ ไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คุณต้องการนะคะอาจจะเป็นตำแหน่งที่ลดลงนะคะหรือว่าอาจจะเป็น ค่าผลตอบแทนค่าตอบแทนที่ลดลงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าไม่มองว่าถ้าหากว่าคุณกำลังหางานแล้วอยู่ในสภาวะที่ว่างงานอยู่งานอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำได้ก็ทำไปก่อนนะคะตรงนี้เนาะรับไว้ก่อนนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ สามารถดำเนินงานไปได้ค่ะแต่ว่าไม่แนะนำให้ขยับขยายมีไพ่แฮงแมนเข้ามาแบบนี้เขาบอกว่าให้อยู่นิ่งๆนะคะปรับปรุงนะคะธุรกิจเดิมของคุณให้ดีขึ้นอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งขยับขยายนะคะก็ทำตรงเนี้ยประคับประคองไปได้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งขยับขยายหรือลงทุนเพิ่มให้อยู่ตัวแบบนี้ไปก่อนจะดีที่สุดนะคะสำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่เงินขึ้นมา3ใบได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะเป็นไพ่คิงถือเหรียญแล้วก็ไพ่ใบสรุปค่ะได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะเงินของคุณยังมี เขาเรียกว่ายังสามารถที่จะประคับประคองการเงินไปได้อยู่เงินเก็บก็สามารถที่จะเก็บอยู่อย่างนั้นได้อยู่นะคะส่วนเงินที่ใช้จ่ายก็ยังคงประคับประคองไปได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะแต่ว่าเงินที่ จะได้คืนจากลูกหนี้อะไรประมาณนี้ค่ะเนาะหรือว่าเงินที่คุณรอคอยเงินตกเบิกเงินโบนัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเดือนมีนาคมนี้ยังไม่ได้นะคะตรงนี้เนาะแต่ว่าไม่มองว่ามันไม่ได้เดือดร้อนคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะตามหน้าไพ่นะคะในเรื่องราวของการเงินนะ ทางที่ดีนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเพราะว่าถ้าให้ยืมไปแล้วการที่จะได้คืนมาค่อนข้างที่จะยากนะคะโอเคนะสำหรับในเรื่องราวของโชคลาภโชคลาภของชาวราศีมังกรลัคนามังกรโชคลาภลาภลอยไม่มีนะคะแต่จะเป็นพวกลาภปากมากกว่าเนาะตรงนี้นะคะเป็นงานเฉลิมฉลองอะไรประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องราวของสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีมังกรลัคนามังกรถามว่าให้ระมัดระวังในเรื่องราวอะไรบ้างนะคะระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดความวิตกกังวลนะคะตรงนี้ค่อนข้างที่จะยึดติดผูกติดผูกมัดนะคะกับเรื่องราวในอดีตที่มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วนะคะ อะไรก็ตามที่มันแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยทิ้งไปเราอย่าเอามาเครียดอย่าเอามาคิดมากสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นตัวเราที่ เสียสุขภาพเองนะคะตรงนี้เนาะก็ระมัดระวังในเรื่องราวของสภาวะอากาศด้วยนะคะคนที่เป็นภูมิแพ้โดยเฉพาะภูมิแพ้อากาศไซนัสนะคะตรงนี้เนาะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดนะคะปวดหัวไมเกรนก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับนะคะคนที่ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่ตั้งครรภ์ตั้งท้องมีบุตรก็ให้ดูแลสุขภาพของคุณแม่แล้วก็คุณลูกให้ดีด้วยมีไพ่แฮงแมนเข้ามาแบบนี้นะคะนะให้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วสุขภาพโชคลาภ ไปแล้วนะคะ การทำบุญเสริมดวงให้ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะถนนหนทางนะคะบริจาคแสงสว่างเทียนเติมน้ำมันตะเกียงนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็รวมถึง การบริจาคในเรื่องราวของเขาเรียกว่า อุปกรณ์สิ่งก่อสร้างแบบนี้นะคะรวมถึงอาจจะเป็นหนังสือสวดมนต์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวยังไงไม่จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงก็เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ใน playlist ได้เลยนะคะสำหรับในความรักเนาะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตรงเนี้ยไม่จะอ่านให้ฟังคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะสำหรับคนโสดคนโสดแบบโสดสนิทโสดไม่มีใครเลยนะคะสำหรับคนโสดที่ไม่มีใครคนโสดที่ไม่มีใครแบ่งเป็น2ประเภทประเภทแรกก็คือคนโสดที่รอคนรักเก่านะคะรอคนรักเก่ายังไม่มี เกณฑ์ไม่มีแนวโน้มที่คนรักเก่าจะกลับมานะคะและตัวคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะ move on นะคะยังลืมเขาไม่ได้เนาะสำหรับ คนโสดที่ไม่มีคนรักเก่าแล้วก็ไม่ได้รอคนรักเก่านะคะถามว่ามีเกณฑ์โอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครใหม่ๆหรือเปล่ามีเกณฑ์มีโอกาสอยู่นะคะเพราะว่ามีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาแบบนี้รวมถึงไพ่3ถ้วยด้วยนะคะ คุณจะได้พบได้เจอกับคนใหม่นะคะอาจจะได้เจอกันจากงานเลี้ยงฉลองงานรื่นเริงงานสังสรรค์งานมงคลนะคะอาจจะได้พบได้เจอกันนะคะแต่ว่าอยู่ที่คุณว่าจะเปิดใจหรือไม่นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่รู้สึกว่าความชัดเจนในความสัมพันธ์คุณยังต้องรอไปก่อนมีไพ่ของการรอนะคะ ความชัดเจนยังไม่มีนะคะแต่ยังคุยกันไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่ายังหาความชัดเจนยังไม่มีความมั่นคงให้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะไม่ว่าจะแต่งงานหรือว่าไม่มี ไม่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือว่ายังไม่ได้แต่งงานก็ตามแต่ว่าตัวคุณและคู่ของคุณคบหากันคนรอบข้างรับรู้นะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ก็ยังคงประคับประคองไปได้อยู่นะคะยังมีความมั่นคงอยู่แต่ให้ระมัดระวังค่ะ อาจจะมีความคิดนะคะเดิมๆนะคะปัญหาเดิมๆนะคะนำมาคิดวนเวียนอยู่นั่นแหละนะคะเนาะทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะเย็นชานะคะอาจจะไม่ เขาเรียกว่าไม่หวานแหววกันสักเท่าไหร่นะคะไม่อยากจะแนะนำว่าสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้จบลงไปแล้วก็อย่าลื้อฟื้นอย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บนะคะอย่าเอาเรื่องราวเก่าๆมาให้ทะเลาะกันมาให้ผิดใจกันนะคะอย่าเอามันมาเป็นปมให้ความรักของเราทั้งคู่นะคะไม่ ไม่มีความสุขเลยนะคะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ตามหน้าไพ่ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกลาหย่าร้างกันนะคะ แต่ว่าหมายมองว่ามันเป็นอยู่ที่ความคิดของคุณมากกว่า คุณค่อนข้างที่จะคิดมากเครียด แล้วก็วิตกกังวลไปเองมากกว่านั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ คนที่มีประเด็นมีปัญหาในเรื่องราวของความรัก อาจจะเป็นรักสามเศร้านะคะ รักที่ไม่สมหวัง รักที่ผิดหวังนะคะ คนที่เป็นรัก สามเศร้ารักเรา 2-3 คน ไม่รู้สึกว่ามันจะยังไม่จบนะคะ มันจะยังไม่จบ มันยังคงคาราคาซังอยู่นะคะ ยังมีความผิดหวังอยู่ ยังมีความเสียใจ ยังมีความคิดความเครียดอยู่ในนั้นนะคะ ก็แนะนำแค่ว่าขอให้คุณเนี่ย รักแล้วก็เห็นใจตัวเองให้เยอะๆนะคะ เนาะ ไม่มีใครรักคุณเท่าตัวคุณเองนะคะ ตรงนี้จะ move on ได้หรือเปล่าก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ